แซ่บไม่มีแผ่วคุณแม่ลูกสองนุ่งบิกินี่ที่มองกี่ทีก็ไม่มีวันเบื่อ แม้จะลูกสองแล้วแต่หุ่นยังสวยเป๊ะดูดีสุดๆสำหรับเอ็มบุษราคัมวงคำเหลาลูกสาวของศิลปินตลกชื่อดังหม่ำจกมกเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลและจะได้เห็นพัฒนาการความสวยของสาวเอ็มใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพมาในลุคบิกินี่สีชมพูสวมเดรสซีทูทับเผยความเซ็กซี่ที่โรงแรมขณะไปเที่ยวหัวหินพร้อมแคปชั่นระบุว่าใสๆเหมือนน้ำเปล่าแต่ดูดีๆสินี่เหล้าขาวนะจ๊ะคนดีงานนี้เซ็กซี่จนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น IG เลยทีเดียว